ครับนะพบกับช่องอาจารย์เพชรหมอผีคือเก่าพี่น้อง วันนี้ก็หลังจากเราออกกำลังกายเสร็จแล้วก็วันนี้ก็หมอนัดไปดูแผลก็แผลแห้งดีครับผม นะวันนี้ก็จะมาน้องๆอยากกินไก่ทอดนะครับ ผมก็นี่เครื่องครับ มีขมิ้น นะครับ ผมขมิ้นกับ พริกไทย นะครับ ผมเราจะตำ พริกไทยน้ำปลา นะครับ ผมส่วนผสมก็มี นี่ครับซอสหอย ผงนัว ใส่หลายแซบหลายใส่น้อยแซบน้อย แล้วก็เติมพริกนะครับผม แค่นี้นะครับผม เราตำพริกไทยให้ละเอียดก่อนนะครับผม ใส่หมดเลย
ใส่เบิร์ดอ่ะ วันนี้ใส่
วันนี้ก็ หมูยานะครับผมก็พี่น้อง FC เห็นแกอยู่นะครับผมออกช่องอาจารย์เพชรบ่อยอยู่นะครับผม
ใช่ใช่ใช่
แกมาเป็นลูกมืออาจารย์เพชรวันนี้ครับผม
โอ้ โดยพอเพชรหน่อยนะ รวมด้วยช่วยกันเพราะ
แมน
อยู่ด้วยกันเรารักกัน
พี่จะพาด้วยครับเลยไอ้ยาแน่นอนจริงคนนี้ผู้ชายคนนี้ชัดเจนเลยอ่ะ
มา เขาเยอะๆเขาเยอะๆนะ พ่อครัวสวีเดนก็มาครับผม
อ๋อสวีเดนเหรอ
โอ้พอสวีเดน ใครอ่ะพี่เหรอ โอ้ ตอนนี้มาช่วยพ่อเพชรนี่
อืม
เราจะตำให้มันละเอียดนะครับผมนะ
และขมิ้นนะพ่อขมิ้น
มี
เป็นไก่บ้านหรือว่าไก่เนื้อนี่พ่อ
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
คนนี้
เมนู
ไก่
ไก่ทอด
ไก่คลุกขมิ้นพริกไทย
คนนี้ครับคนนี้ครับเลี้ยงไก่นี่เจ้าของครับคนนี้
นี่ครับเจ้าของไก่ครับผม
ผู้สนับสนุนนะ
ผู้สนับสนุนอย่างเป็น
สนับสนุนโดยอะไรนะ
อ๋อ มีเรื่อง ครับใส่เกลือลงไปครับผม
นี่
ใส่เกลือลงไป
เรายังยอมนะครับ
นะครับผม
มันดิ
แล้วก็ ใส่รสดีลงไปผสมกับอันนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ ผงนัวลงไป นะครับผม ใส่เยอะนะครับผมใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยครับผม
พอไหมพ่อกลับไป พอแล้วนะ
เราคลุกคลุกคลุกเข้ากันก่อนนะครับผม
พ่อมีถุงมือมีถุงไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
Akil sampai masak nanti.
ทำไง
ใช้มือ
อ๋อใช้มือ
นะครับผม
Makan nemu saya,
ไปก็
saya.
ใส่เลยครับผม
พอไหมเครื่อง ปรุงน้อยเดียวพ่อ
Jiwa dah.
โอ้
ตามอีกมั้ง
Akil lagi tak masuk.
ตรงแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องแล้ว
น้อยไหม
Itu akil lagi tak masuk.
ไม่น้อย
เครื่องปรุงไง
เชื่อผมนี่
Ini nanti ni. Dek, Erik, dek.
นะเราก็มาหมักกันครับผม
อ๋อ
Dek
Lalu dah iya. Nah, iya dah lalu dah iya.
No, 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 no,
Takut lagi, takut lagi.
no. Ni, no.
ฝาเขียวมีไหม
Takut lagi, takut lagi.
Kecak lah.
บัส ซอสฝาเขียว มีไหม
Kalau kasut ombak tu, biasa dah.
นะ นี่ครับ ไปก็รสดีครับผมเอ้ย
Oh,
ซอสหอย
ya, gitu cak. Lebih tah mana cak?
นี่ครับ
Nah lagi. Nah lagi anu.
มากเราก็
Saya sini. Ayah bohong.
ใส่ตามนิดนึงนะครับผมนะ
Hei,
ใส่ตามนิดนึง
ayah bohong ini. Memang piyo tak ayah kap.
อย่าใส่ลายนะครับผมเพราะว่าทอดมันจะดำ
Hari itu.
ใส่พอประมาณกลางนะครับผม
Anak sore lagi. Oh, dia kata, ayah kap.
Ayo, kalau kita bisa, kita lagi
Ya, ada
halang halang dia teh halang.
ada.
Oh,
Habis tu kita beli dengan ya itu.
เป็นน้ำเหรอโทษด้วย
Sang rumbu apa? Kalau sang kita gila ke lain,
Cuk dah.
halang dia dah.
Ya serius.
Hari itu sang aja ni pergi mari telur. Pada keras terus. Pergi kedai kan nak kerah habis dia tak telur ya tu.
หมักไว้ประมาณสัก
Bodoh dua.
5 นาทีนะครับผมค่อยเอาไปทอดนะครับผม
Tak ikut kilo sekali.
Oh ya, di kedai tu lah.
Kedai tu.
Mini food tu.
Mini A tu.
โอ
Dia ikan
เสียดายเลย
Mini A
mini A dah.
kedai ya.
Ha? Dah mini A dah.
Mini food tu. Kedai jual roti lah.
Ha? Bukan.
Mana ada ya?
Tak mana dia.
Mana ni?
Banyak si kempeng je.
มาใกล้ๆตากล้องมาใกล้ๆนี่ครับผม หมักเสร็จมันจะเป็นแบบนี้ครับผม
Lupa lah kau mi. Ada dua mi dia jual. Ini apa raya?
โอ้ยกินหน่อย
Kalau kita sini dia dah dia jual.
Oke,
โอ้
อืมเสร็จแล้ว
แล้วมีสมุนไพรครับผมนี่ ใส่สมุนไพรไปด้วยครับผม
อะไรพ่อ
ลืมไป
อ๋อ
ใส่สมุนไพรไปด้วยครับผมลืมสมุนไพร
ไหนด้วยวะน่ะ
ยอดอะไรอะ
ใบกะเพราครับผม
ใบกะเพราใบกะเพรา
อ๋อใบกะเพรา
เดี๋ยวผมไปเอาตะไคร้
อ๋อตะไคร้อ่ะ อ๋อแล้วถ่ายยังไงเข้าไปเร็วเฮ้ย
นี่ครับเราจะหมักสมุนไพรนะครับผม
อ๋อไปเอาตะไคร้เหรอ โอเค
เราจะหมักสมุนไพรครับผม
สมุนไพรใช่ไหมจ๊ะ
ไก่ทอดสมุนไพรนะครับผม
พอเพชรแล้วใบนี้อ่ะ
หั่น
ใส่เลยไหม
ใส่เลย
ใส่เป็นต้องเด็ดก่อนไหม
เด็ด
อ๋อเด็ดด้วย
ได้ สักครึ่งหนึ่ง
มาครับ ต้องล้างด้วย แล้วตามด้วยเดี๋ยว
เมน
อ๋อ
ไก่อะไรนะ
ไก่ทอดหมักสมุนไพร
โอ้โห
ขาดใบมะกรูดอย่างเดียวนะครับผม
โอ้น่ากินมากเลย
มี
เอามา
อืม
เอามาใบมะกรูด
ไปเอามาไปเอามาใบมะกรูด
แล้วมีของแก่
เก๋ๆได้เอามา
เออยิ่งแก่ยิ่งดี
ใช่
อันนี้มันเป็นสูบอะไรนี่
เขมร
อ๋อ
สูตรไก่หมักสมุนไพร
อ๋อ
มาจากไหนอ่ะ
เขมร
ทั่วอาณาจักรไทยเลยแหละ
เพิ่งกินครั้งแรกนี่พ่อสุดนี้
หมูยากินหลายครั้งแล้ว
กินตรงไหนอ่ะ
ที่สะพานนั้นก็กินแล้ว
อ๋อเลย
ก็น้องๆยังไม่เคยกินนะครับผมนะ ไก่หมักสมุนไพรนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็มีปลาแดกด้วยนะครับผม
โอ้โห
ปลาเด็กมาจากไหนน่ะ
นี่ครับผม
โอ้โหสูตรสมุนไพร
อันนี้
สูตรนี้ไม่เคยกินพ่อ
อ๋อ
สูตรประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
นี่ซูม
ประเทศลาวครับผม
อ๋อ
Nak bukan nak dia satu.
ไม่เคยกินเนี่ย
Ada tiga dua tiga dua tepi tu.
ฮะ
Ah ni ya buat dah ni.
380
ไปก็มาหมักครับผม
Lu balik-balik ni.
หอมครับผมหอมมากๆเลยพี่น้องเลย
Mana. Ah tu.
775
Oh, besar ada. Halus ada.
โอ้โหหอมไหมเบเดง
หอมมากเลย โอ้ยน่าทาน
Ya kira kau tekan nak.
Kena panjang.
Tapi
Kepala dah.
Ya nama dah apa?
Kepala dah.
Kepala apa?
Kena kepala.
Oh, tapi ni kepala halus.
โอ้โหหอมครับผม
โอเค
Ya nama panggil
ยอดเลย
Ni tengok.
380 ni hak ni hak tahan ni.
ทอดไก่ก็ต้องมีน้ำจิ้มครับผมวันนี้ก็จะเสนอน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม ส่วนผสมก็มีพริกกับกระเทียมนะครับผมมะนาวนะครับผม เดี๋ยวอาจารย์เพชรปอกกระเทียมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี้ทำยังไงก็ได้พี่น้องให้ได้สามรสนะครับ เปรี้ยวเค็มหวานนะครับผม นะ ทำยังไงให้ได้สามรสนี่ก็คือรสชาติสุดยอดอยู่แล้วพี่น้องเอ๋ย ไปก็
ว่าแหละ Punah dak takut dah. Mama doanya.
ถ้า
Mama klik sak aku pula.
กันกระเด็นก็ใส่ผงนัวลงไปเลยนะครับผมนะ กันมันกระเด็นครับผม ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยแต่อาจารย์เพชรใส่นิดนึง เอาลองกดเลย อุยาเอาน้ำตาลให้หน่อย
น้ำตาลไม่มีตรงนี้พ่อ ในถุงพ่อน้ำตาล
ไม่เป็นไร
เอา ลองแกะนะ
บางคนนะครับผมเขาตำเขาจะไม่ละเอียดนะครับผมนะเขาตำหยาบแต่อาจารย์เพชรนี่ของอาจารย์เพชรนี่ไม่ว่าจะตำอะไรต้องเอาให้ละเอียดนะครับผม ไม่ว่าส้มตำไม่ว่าจะอะไรนะครับผม พี่น้องสังเกตดูได้เลยนะครับผม กินตามร้านใหญ่ๆนี่ส่วนมากเขาจะตำไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ให้มันเป็นหยาบๆจังหน่อยประมาณขนาดนี้ก็ได้แล้วนะครับผม แต่อาจารย์เพชรนี่เอาให้ละเอียดไปเลยนะครับผม
Dia lung bah. Dia lung bah. Garing cok. ใส่ลงไป พอไปเอาชะอมตรงไหนพ่อเมื่อเช้า
สต็อปไว้ก่อน
อ่ามะนาว
ทีเด็ดครับผม
เปรี้ยวหวานยังไงนะ
เปรี้ยวหวานเค็ม
โอ้โห
ถูกหลักพยาบาลอนามัยไม่ต้อง
อืม
อีกสักหน่วยนะครับ
อีกสักหน่วย สองหน่วยใช่ไหม
ถูกหลักพยาบาลใช่ไหม อนามัยไม่ต้องนะ
ถูกหลักอนามัยนะ
โอ้แน่นอนจริงเชฟเรา
เชฟกระทะเหลา
สต็อปก่อน ไปที่เด็ดพี่น้อง อันนี้ก็ ผักชีฝรั่งนะครับผม
Habis lah.
มาพี่จะเป็นมาอยู่
น้ำปลาครับผม
จะออกมาแล้วพ่อ
Suku so.
น้ำปลาไม่มีหรอ
Buat apa budu?
Kalau parah dak apa?
Tak ikan ekor-ekor itu kan. Para ikan ekor-ekor.
Para mi yo
Bang, para masak. Para masak. Tengok ni.
เอาชิม หน่อยวะ
Weh, weh. Buat laku.
Kacau apa ni? Boh.
Boh, boh.
Habis eh?
โอเค โอเคได้แล้วนะพี่ได้ยัง
ได้แล้ว
Dah dah ya tu ya. Ya yo mak ni.
Boleh lah
Daging tak awak lah. Awak daging tak bakar.
Daging lah.
Hanya pit ipu tu.
Wah.
Ha. Wak sudah ya tak ada. Kena kena.
มาพี่น้องมา เข้ากันนะครับผม
Ya. Bakar daging hui. Bakar dah ya tidak ada. Teluk. Ya tidak ada hakim nutup.
ผักหน่อยครับผม
รสชาติไปล่าง
สวัสดีครับสุกูทุกคน
Manis lagi ni ya mak muai. Masak.
ตรงอะไรอยู่
ให้เห็นหมดเลยหมู ให้เห็นทุกคน
Jam dia bebek lah. Tu tak lalu tu lagi.
Nasi lah.
Nasi lah. Nasi tak boleh hadang ya tengah ni.
Mek lebih sikit lah.
Kena bayar dulu lakon. Makan nasi bayar. Nyuluh buat.
ได้ยังพ่อ
ถ้าแบบนี้มันต้อง เนื้อ
เห็นหมดแล้ว เห็นทุกคนแล้ว
เดี๋ยวจะปิดคลิป
เนี่ยบายูโซ
แบบนี้ต้องเนื้อ
มาฟังไหนอะ
เนื้อย่าง
ไม่ยากนะ
อ๋อ
ไปดิ้งมานี่ก่อน
อ๋อ
อ่ะโอเคครับผมหลังจาก เราทอดไก่กินกันก็อาจารย์เพชรขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผมก็ขอบคุณพี่น้อง FC มากๆนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจพวกเรานะครับผม
ขอบคุณครับ ครับ
นะ
ครับ
โอเคครับผมหลังจากเราทำภารกิจเสร็จแล้วก็ มาทอดไก่กินกันครับโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ